เอา อีแม่เราสิแถมให้เบิ่งเด้อมันของมือมันของมือ แม่เราแถมกุจีให้อ้าวขอบคุณหลายๆครับ ไปไต่อีกแม่บัดนี้ ไต่อยู่เรื่อยบ่แม่ไต่ซุมื้อ เราดูเนาะ โอ้แม่เราดูคักเด้อครับเราไปหาไต่หาหยังแมงกุจี พอได้ค่าหมากค่าผู้ สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีเช้าวันอังคารครับตอนนี้ผมอยู่ตลาดนัดเช้าวันอังคารบ้านขุมคำตำบลแก่งเค็งอำเภอกุดข้าวปุ้นจังหวัดอุบลราชธานีครับ เดี๋ยวผมพาเลาะเบิ่งบรรยากาศจักหน่อย โอ้ยบักม่วงผมละว่าแต่มันเป็นหมาก <laughs> ผมละว่าแต่บักม่วงเป็นหมาก มันคือเป็นต้นละหน่วยแท้ผมว่า
เอามาให้ดูว่ามันเป็นพันธุ์นี้ค่ะ
อ๋อ เอามาให้ดู
เพราะว่าอยู่ในสวนมันมีอยู่แล้วค่ะ
อ๋อผมก็ว่าแต่มันเป็นหน่วย
ให้ลูกค้าดู
<laughs> เพิ่นเอามาให้ลูกค้าเบิ่งว่ามันเป็นลูกแบบนี้แบบนี้เนาะ
ค่ะพันธุ์นี้
ตัวนี้ของแท้
ตัวนั้นเบาได้
ตัวนี้ม่วงเบา ลูกใหญ่ๆเป็นตาแซ่บ
แก้วขมิ้นค่ะ
เอา เพิ่นเอามาโชว์ครับว่ามันเป็นลูกแบบนี้แบบนี้โอ้พี่ลูกมันไหม หน่วยบักใหญ่เป็นกิโลพุ่นนะ <laughs> ไปครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปเลาะเบิ่งอาหารตามฤดูกาลทางในนำกันครับมีหยังแหน่บ่มื้อนี้ ปาดคนหลายตัวนี่แนมเข้ามาว่าบ่มีคน หลายหลาย ปาดติโทมีอึ่งพร้อมติทางนี้ อึ่งเผาอึ่งเผาโลเท่าใดน้อแม่ค่ะ
ตัวนี้28ค่ะ ตัวนี้ 35
มันต่างกัน อ๋อตัวนั้นมันไข่บ่ครับ
ตัวนี้มันไข่
อ๋อ ฝั่งทางนี้จะเป็น280ครับ มี2ราคาเด้อพี่น้องครับ280กับ350ฝั่งนั้นมันจะมีตัวไข่รวมนำหั้นนะ
5 บาท
ปาดมีอยู่เด้ออึ่งทางนี้
โอ้ยมาเชียง
มีอึ่งดอกกระเจียว แมงแคงคอกบก็มีเด้อครับทาง ผู้เพิ่นขายพวงมาลัยไปไสน้อเอ้า
จังก็จกมาตั้งแต่อันบ้านนอก
โอ้ย <laughs> มื้อนี้เพิ่นคือได้อึ่งมานำมื้อนี้ เพิ่นได้อึ่งได้ หลายอย่างเด้อครับมีอึ่งมี ดอกกระเจียว
มาลีนี่ตัวนี้
ดอกกระเจียวมีแมงแคง กบก็มี กบนากบนาครับฝนมันตกกบก็ออก ปาดคึกคักอยู่ตัวเนี่ยผมเราว่าแต่มันบ่มีหยัง ยามเข้ามาคือจังส่งบ่ค่อยมีหยังนะครับแต่ว่าเข้ามาข้างในถือว่าคนหลายอยู่เด้อ มี ปลาบูมีเห็ดบดเห็ดขอนครับทางนี้ มีหลายแนวอยู่เห็ดบดเห็ดขอนปลาซิว ปลาซิวหางแดง เดี๋ยวเลาะเข้าไปข้างในครับ เอาบรรยากาศตลาดก็ถือว่าคึกคักอยู่ครับมื้อนี้ครับ ประมาณนี้ล่ะตลาดบ้านเฮา เดี๋ยวผมพาไปเลาะเบิ่งมีหยังบ่ไอ้ของบ้านหั้นนะ ร้านพ่อศักดิ์มื้อนี้โอ้ยเพิ่นได้ปลาในใหญ่ไหม
200กว่าอีจู
ตัวนี้ไข่มันบ่แม่
แม่น ไข่ปลาปึง
ไข่ปลาปึง โอ้
อันนี้ปลาใน
ปลาปึง ปลาใน ปลานิล
ปลานิลน้อย
<laughs> เพิ่นคือเปลี่ยนปลาแล้วช่วงนี้ปลาค่อเฮาเบิดบ่ครับ
ปลาค่อมันเบิดแล้ว เบิดหนามันเพราะว่าเขาเจ้าอันไถนาหว่านข้าวแล้ว
อ๋อ
มันเป็นปลาธรรมชาติ มันลงบ่ได้แล้ว ลงที่เจ้าสิติดตม
ครับ
เด้
<laughs> ลงบ่ได้ละ ก็เลยเอา
นี่ได้เอาไปลง บ่มีคัน
อ๋อ
จังว่าเขาว่าจะคือเอารถใหม่มาลง ใช้งานดีกว่า
ต้องใช้งานเนาะ
ไว้จอดซื่อๆได้กว่า
ครับ วันนี้ร้านพ่อศักดิ์เพิ่นมีปลา เปลี่ยนปลาแล้วเด้อครับ บ่แม่นปลาค่อแล้ว เป็นปลานิลปลาในไปแล้ว
ปลาธรรมชาติ ปลาแม่น้ำ
ปลาธรรมชาติ ปลาแม่น้ำ
ปลาแม่น้ำ
ทางนี้ปลาย้อนมูลเนาะครับ แบบนี้เนาะ ปลาย้อนแม่น้ำมูล ปลามูลปลาโขงแล้วครับ ตามฤดูกาลมันครับ เป็นปลาตามฤดูกาลเด้อพี่น้องครับช่วงนี้ เดี๋ยวผมพาเลาะเบิ่งทางนี้ ยังคึกคักคือเก่า
10 บาท 10 บาท
บักมี่สุก บักม่วงสุก อย่างละ 10 บาท 10 บาท โอ้โห ยังคึกคักคือเก่าเด้อครับ เดี๋ยวผมเลาะเบิ่งครับก่อน
ซื้อแม่นเบิดเลย ยัง 10 บาท
<laughs>
ขายได้เหรอ เบิด
ผมว่ายังหลายเด้อบัดนี้ขมิ้นนี่ กำลังขึ้นมาหลายครับ ทางนี้แม่นหยังบ่นี่
ได้ยินข่าวเขาว่าเขาจะมาเล่าบ่
โอ้ย มันอีหยังคือหัวใหญ่
มันอ่อน กระจอด
หัวบักใหญ่มัน ทางนี้มีเขียดน้อย ถุงเท่าใดบ่แม่ค้าเนี่ย ถุงละ 50 บาท พอดีเอาไปหมกเลย
ใส่กับ
ขี้ยางไปอ่อยไฟ บักถั่วก็หลายเด้อครับมื้อนี้ ผักบ้าน ฝนมาแหน่จักหน่อยนะพี่น้องครับ ทางนี้มันก็สิเป็นแบบ พวกพืชผักทางการเกษตรกำลังซื่น โอ้ ทางนอกเพิ่นขายหยังกันบ่
เพิ่นขายโลละ 100 เด้อ
เดี๋ยวผมพาเลาะมาสิครับ ทางนี้จะเป็นปลานิล ปลานิล ปลานิล แม่ค้าบ่อยู่ แม่ค้าไปไสบุ ปลานิลเลี้ยง ปลาบ่อ ปลาหนองครับ เดี๋ยวย่างมาพี้ดีกว่า ทางนี้มีหยังบุเนี่ย มีบักม่วง บักพริก เขียด เขียดตาแอมาตัวใหญ่แท้ว่าแม่นเขียดกะค่ำพุ้นนะ ตัวนี้แมงกุดจี่คั่วแล้วบ่แม่
ครับ คั่วแล้วล่ะลูกล่ะ
คั่วแล้วพร้อมเอาไปตำเลยเนาะ
พร้อมกินเลยจ้ะ
พร้อมกินพร้อมตำ ในถั่วดินนี่แม่คือในใหญ่แท้ ถุงเท่าใดนี่
ถุงละ 20 บาทลูก
20 บาท เอาจักถุงแหน่แม่ บ่ทันได้ต้มเลยเนาะ
ยังครับ ยังครับ
นี่แหละมื้อแลงจั่งสิต้มดอก <laughs> แม่ปลูกเองบ่ คือในใหญ่ดีแท้ เป็นตาเต็มดีเนาะ ในมัน
เต็มอยู่ลูก
เพราะว่าผมไปทางอื่นอยู่ดอก เดี๋ยวกลับมาจั่งสิต้มมัน
ขอบคุณครับ
ครับ 20 บาทครับ ได้หลายเด้อช่วงนี้ มีหลายแนวเลยครับ บักหอย บักหอย มีปลา ปลากระดี ปลากระเดิด
จักหน่อยฝนตก
ยามนี้มันไข่เด้เนาะครับเนาะ บักหอยเนาะ
ไปลงหนองมันไข่ ไปลงหนองเจ้า
จักหนองอยู่ไส นี่ว่าหนองตรงร่องหน่อยๆ นี่วะ ร่องในท้อง ร่องบวกหน่อยเนาะ เอาแนวกินหลายอยู่ครับทางนี้ โอ้ จะเป็นหยังแน่ล่ะ ดอกกระเจียว ไข่มดแดงเพิ่นกำลังใหญ่อยู่ ไข่มดแดงงามๆ มื้อนี้ตลาดคือเป็นบางๆ จักหน่อยเนาะ
มันเป็นจังซี่ล่ะ
แม่นบ่ครับ เออ ผมก็ว่าอยู่ดอก มันเป็นนำเศรษฐกิจเนาะ
เป็นนำเศรษฐกิจ
บ้านเฮาเงินมันอึดแหน่จักหน่อย แม่เป่ง ไข่มดแดง แมงแคงจิก ฮวก ปลาแก้วครับ หลายอยู่แนวกินทางนี้ มีแต่คนขาย มีแต่คนขาย คนซื้อไม่ค่อยมี ตอนนี้อาหารสำเร็จครับ ลาบเทา ลาบเป็ด เทาสดๆ ก็ยังมีอยู่ เพิ่นเฮ็ดกองนี่กองละ 20 เพิ่นเด้อครับนะ เพิ่นมีชุดลาบให้นำนะ โอ้ บักม่วงสุกก็มาหลายครับ ดอกกระเจียวหวาน ตัวนี้เป็นพันธุ์กระเจียวหวาน แม่นบ่ครับ กระเจียวหวานเนี่ยเนาะ แบบนี้เนาะ แนวนี้เขาเจ้าว่ามันกินดิบได้เด้ ผมซื้อแล้วครับ มัดละ 10 บาท
อันนี้บักหอยจูบบ้านเฮานั่นสอบละ
นี่ สอบละเท่าไหร่พ่อ
เออ เข่งละ 20 อันนี้บักแตงจริง
เข่งละ 20 พี่
บักแตงจริง ของบ้านเฮานี่กระสอบละ 20 บาท
มื้อนี้พ่อบ่ได้อันนั้น บ่ได้ส้มตีนงัวนะพ่อ
ส้มตีนงัว หาเล็บงัวบ่ได้
โอ้
เขาหาเล็บงัวได้จังได๋เฮ็ด
ครับ มันแซ่บมันนะ พอเราเอาเมื่อเรากินมาเรามัก
โอ้ แล้วจิตใจ
เราว่ามันแซ่บอยู่แล้ววะ
แม่นๆๆๆ เด้ เออ
ส้มตีนงัว
คันซั่นเขาสิกล้าซื้อสูตรมาบ่ จังหวัดนครพนม
ครับ พ่อเราเฮ็ดส้มตีนงัวแซ่บๆ เด้อครับ
เขาแล้วเขาว่า พ่ออยู่ไสล่ะว่าซั่น อยู่อุบล เออ คันอยู่อุบลผมเขียนให้อยู่ดอก คันอยู่จังหวัดนี่บ่ให้
อ๋อ แล้วว่าซั่น มันอยู่ไกลกันแน่
เออ อยู่ไกลกันผมเขียนให้อยู่ดอก
ครับ
เออ 100 ค่าเขียน
เออ โอ้ พ่อเขาเขียนให้ซ้ำนั่นพ่อก็เฮ็ดเป็นเลย
เป็นแหละ เขาก็เฮ็ดตามที่เขาบอก เออ
พ่อเราเฮ็ดส้มตีนงัวครับพี่น้องครับ แซ่บๆ เด้อ
เออ
เพิ่นขายแค่ 20 บาทเนาะพ่อเนาะ
แม่น ขาย
แต่ว่ามื้อนี้บ่มี
บ่ มื้อนี้บ่มี
หาอันเครื่องมันบ่ได้ หา
หาขางัว
หาขางัวตีนงัวบ่ได้ แมงจีนูนแดง จีนูนแดง จีนูนคุด เอาเลาะมาพี่ครับพี่ไข่มดแดงก็เจาะเจ๊ะๆอยู่นี่ แม่ค้าไปไสบุ ไข่มดแดงงามๆเด้อ ไข่มดแดงแมงซ้อนครับแมงซ้อนแมงไม้หลายๆแนวรวมกันเพิ่นเปิดไฟเอาหั่น โอ้แต่ว่ามื้อนี้ผมว่ามันคนหลายอยู่เดะ แต่ว่าหั้นคือจั่งการค้าการขายก็คือจั่งบ่คล่องโตปานใดเนาะ เอาเดี๋ยวเลาะเบิ่งก่อนครับเศรษฐกิจบ่ค่อยดีแม่ค้าว่า มีแต่คนขาย มีแต่คนขายคนซื้อบ่มี คนซื้อก็มีอยู่ครับมีน้อย
แม่เอา10 บาทก็ได้ตัวแม่
ตาหงีโอ้ยเห็ดฟางแล้วไหม
มาเด้อจ้ามาซื้อเห็ดซอยเด้อ
มาเด้อมาซื้อเห็ดเด้อเพิ่นว่า
เห็ดออกหลายๆได้มื้อนี้
เห็ดออกหลายบ่ครับโลเท่าไหร่ครับช่วงนี้
โลละ100จ้ะ
โลละ100คือเก่าเด้อครับโลละ100ดอก
เห็ดงามๆจ้า
เก็บใหม่ๆทุกมื้อเลยนะ เก็บใหม่เก็บสดเห็ดงามๆครับ
ได้อิหยังไปกินเนาะค่ะ
ได้อันนี้ครับกับข้าวซื้อมาแต่พู้นน่ะทางมาพู้น ได้ในถั่วสิลงเมืองครับมื้อนี้ หลายอย่างหลายแนวของกินบ้านเฮาเขียดอีโมไข่มดแดง ไข่มดแดงงามๆกอง50บ่แม่ค่ะ กองละ50บาท50 50ไข่มดแดงบ้านเฮาเพิ่นแย่เองนะครับเนาะมัน
แนวนี้บ่เฮ้ย
โอ้เป็นตาตำแซ่บนะ ดอกใหญ่ๆครับเห็ดฟางเพิ่นนะ เห็ดฟางของเอื้อยเราดอกใหญ่ดอกงามเด้อผมเลาะมาหลายเจ้าแล้วครับเจ้านี่เพิ่นจะ ดอกใหญ่แฮง โอ้เพิ่นก็ทางเพิ่นก็คนหลายอยู่ไหม แต่ว่าอาหารตามฤดูกาลพวกของป่าอิหยังมันจะอยู่โซนทางนี้นะครับ แม่นหยังเนาะทางนี้เนาะมันคือมีหมากสีแดงๆ บักเงี้ยวบักเงี้ยวเพิ่นนะ ผลไม้ป่า 20 บาทบ่ครับจุกละ20 บาท อีกผู้หนึ่งเพิ่นไปทางไหนล่ะครับมื้อนี้ ห่วยไผล่ะมาผูกขาไว้ <laughs> เพิ่นไปทางใดก็อีกผู้หนึ่ง
ไปอสมจ้ะ
อ๋อเพิ่นไปอสม แต่ยังมีข้าวเหมาคือเก่าเนาะ ข้าวเหมายังมีคือเก่าโล
การอ่อนน้ำจ้า
มีข้าวเหมาบักตาลอ่อนไส้กรอกข้าวเหมาเพิ่นโลเท่าใดครับช่วงนี้
โลละ150
คือเก่าคือเก่าโลละ150คือเก่าเด้อครับ เพิ่มเติมคือความแซ่บแล้ว <laughs> อ้าวผู้ใดสนใจก็สั่งได้เด้อครับอยู่หั่นล่ะ ผมเคยลงเบอร์ไว้ให้แล้วเนาะ ทางนี้มันได้หยังเนาะบัดนี้เนาะ
จ้า
ของกินคนหน่อย <laughs> มันหมานมันหมานครับทางนี้ หยังเนาะแม่ไข่แม่บ่ไข่อยู่
แซ่บเนาะ
โอ้หมกปลาซิว
เดี๋ยวไปถามเด็กหน่อยกันหลายอย่างมันสิ
<laughs> ขนมจีนขนมจีนแซ่บๆ หลายแนวอยู่ครับแนวกิน แต่ว่าคนซื้อบ่หลายปานใดมื้อนี้
ปลาปลาคาบ้าน
<laughs> แม่ได้หยังน้อเต็มตาหนึ่งพุ่น
โอ้ได้ทั้งลูกหลาน
หลายแนวคักเนาะครับเนาะ <laughs> แนว คำหมากคำพูเหรอ อ๋อทางนี้แมงจีโนน แตกสวดสวดจีโนน งามคักโตใหญ่ๆคือเก่า แมงจีโนนใหญ่ ถุงละ100บ่เอ่ยตัวนี้
แม่จ้ะถุงใหญ่น่ะร้อย
ถุงใหญ่100ถุงน้อย50 บาท เมื่อวานผมไปเลาะทางช่องตะอูกัน บ่มีแมงจีโนนได้ส่วนมากสิเป็น ไข่มดแดงดอกกระเจียวเป็นอึ่งหลายหลาย หลายอีหลีพุ่น
แดงถือแม่ละบอกจักร้อย
4ครับโลละ4แม่น4ก็มี3.50ก็มีอยู่ แม่น แล้วแต่เกรดไข่แต่ว่า
ร้อยที่ละแม่
แม่มาซื้อเฮ็ดมื้อเกียง50 บาทเด้อครับนี่
อุ้ย
จานบักใหญ่50 บาท มีไก่มีปลา ย้อน ไก่บ้านผักกะแยงครับมีซุอย่างอยู่ดอก แต่ว่ามื้อนี้คนซื้อหันน้อยแหน่จักหน่อย คนซื้อบางๆครับคนขายหลายหลาย ไปเดี๋ยวผมพาเลาะไปเบิ่งทางนี้ก่อน แอดก็บ่ได้หยังนะครับได้แต่ในถั่วไปซื้อหยังเอื้อย
ได้ลาบเทา
โอ้ <laughs> กับข้าวสำเร็จไปแล้วบ่
ผัดผงกะหรี่
อ๋อครับ แตงโมถุงละ50โอ้เราเฮ็ดบักหลายเด้อถุงละ50นะ4หน่วย5หน่วยใหญ่ๆเลย มาฝั่งนี้แมงกุดจีแมงแคงจิก แมงแคงจิกโตใสๆงามๆเลย
โคตรเนาะสู
<laughs> ของมันมา แมงแคงจิกกล่องละ100มันราคามันประมาณนี้อยู่แล้วครับแมงแคงจิกเพราะว่ามันเป็นของที่ว่าราคาสูงอยู่แล้วนะ <laughs> เอ้าหลายแนวทางนี้ผู้เฒ่าขาย อิหยังบ่เนี่ยนี่ มื้อนี้แม่ได้แต่บักพริก กุดจีนำบ่แม่เบิดแล้วกุดจีแม่อ๋อผลแม่เรากำลังกอง แม่ไปขุดบ่หรือว่าไปไต่ครับนะ ไปไต่เอา ปาดกุจีแม่เรางามๆเด้อ เกลือยเกลือยออกมาเรื่อยแม่เราอะ กองละจักบาทนี่แม่20 บาทเอามาผมซอยกองหนึ่งมา จะกินบ่กินดอกผมก็ได้ซื้อไปก่อน
กินนั่นละไปก็กินนั่นแหละเว้ย
มัน
กินแน่กินนั่นมาซื้อนั่นในขนม
20 บาท เอาไปตำไหม ไปตำใส่บักม่วงแซ่บเด้กุจี แม่นบ่ ป่นกุจีแม่นครับ เอาไปป่นเอาไปป่น หลายแนวอยู่ครับแนวกินตัวนี้เป็นข้าวต้มข้าวปาด
5 บาท15 บาทซื้อซอยแน่นี่
15 บาท15 บาทอีแม่เรา ตัวนี้บักม่วงอีหยังแม่นะ
ม่วงก็ลอง
ยังบ่ละเงินว่าแต่สิซื้อเด้เมื่อไปเรื่อยเนาะ
ตายไปแล้วจะซื้อร้านนั้น
ผม จกไปจกมาเงินอยู่ไสภาษีว่าเอาอันนี้ซะแม่อันนี้ขายจังไดนี่แม่
อันเปล่า
เอา5 อันครับ ผมมากินข้าวต้มนั่น ใส่ถั่วบ่แม่หรือใส่หมู
ใส่หมู
ใส่หมูเนาะ เอ้าแม่ยังแถมอยู่แถมอยู่บ่แม่เอาไปขาย เอา
แถมให้
อีแม่เราสิแถมให้เบิ่งเด้อมันของมือมันของมือ แม่เราแถมกุจีให้อ้าวขอบคุณหลายๆครับ ไปไต่อีกแม่บัดนี้ ไต่อยู่เรื่อยบ่แม่ไต่ซุมื้อ เราดูเนาะ โอ้แม่เราดูคักเด้อครับเราไปหาไต่หาหยังแมงกุจี พอได้ค่าหมากค่าผู้ ข้าว ลูกแม่มาก็ซื้อซอยซื้อดอกคือสิบ่ทันได้กินดอกคือซื้อไปนำ พาคนป่วยไปเมืองนะแม่ เอาผู้ใดมาก็มาอุดหนุนอีแม่เด้อครับเพิ่นหาของป่าหา ของนำบ้านเฮามาขายหาขาย10
ไปว่า ไปบ่ได้ว่า
ไปบ่ได้ยังได้บักหลายแล้วไปเดี๋ยวเลาะแล้วครับพี่น้องครับกลับออกไปทางรถกัน กับเขาวก็ได้อยู่ ได้อย่างละนิดละหน่อย ป๊าดอ้ายเรามีอึ่งคือกันตัวทางนี้ อึ่ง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 เผาอึ่งเผา โอ้นี่เพิ่นครับทางในเพิ่นก็แม่นคือกันโลเท่าใดอ้ายช่วงนี้อึ่ง
300ครับ
โอ้โลละ300 บาทเด้อครับ อึ่งบ้านเฮากำลังมาหลายแล้วครับช่วงนี้หน้าฝนหลายแนวอยู่แนวกินน้ำอ้ายแล้วคนมีไข่มดแดงแมงจีนูนแม่เป้ง แมงแคงจิก แมงแคงจิก โตงามๆเด้อพี่น้องครับแมงแคงจิกไหม ราคามันก็จะอยู่100เนาะอ้ายเนาะแมงแคงจิกเนาะ กล่องละ100ครับเพราะว่าแมงแคงจิกราคามาตรฐานมันจะโลละ2,000ขึ้นนะครับ ของแซ่บ เอา หลายอยู่ครับเขียดน้อยเขียดตะแอะก็หลาย ไปเดี๋ยวผมเลาะไปทางรถแล้วครับหลายอยู่เด้อร้านเนื้อร้านหมูก็หลายครับทางนี้ ของสดบักพริกสด นี่ครับทางนี้จะเป็นพวกพืชผักทางการเกษตรก็หลายหลายดอก หลายอยู่หลายอยู่แนวกินแต่ว่าคนซื้อหันบ่หลายปานใดแหม คนซื้ออยากบางๆอยู่ทางนี้ก็เป็นร้านเนื้อ มีเนื้อมีหมูครับซอยนี่จะสุดเล็งเลยนี่มีแต่เนื้อกับหมูกับผัก เด้ทางพี่ก็แม่นเด้อครับร้านเนื้อหลายหลายดอก พี่ สุดเร่งครับ ของขายหลายอยู่ แต่ว่า ผมให้เบิ่งคนซื้อแหม ผมก็มาบ่สายปานใดเด้อแต่ว่าเบิ่งคนซื้อครับ คนซื้อก็อยู่ประมาณนี้บางๆแหน่จักหน่อยช่วง เป็นนำเศรษฐกิจละมั้งผมว่า คนขายหาหลายครับ คนซื้อหั้นบ่ปานใดดอก ฝรั่งกิมจูโอ้เราปลูกเอง โลละ20 บาทเหรอ อ้าวหลายแนวอยู่พี่
แม่นอยู่ขนมไปตั้งไว้ถอนมาใส่ขนมมาก็ถอนเอา
ปลาแก้วฮวก บีบขี้ให้นำ เบิดแล้วเนาะแม่ปลาไอ้คอช่วงนี้เนาะ
ก็เบิดละจ้า
โอ้
มันสูบบ่บกมือมีมือบ่
ครับ
มันจะบ่ค่อยเสมอคือแต่ช่วงว่าปี
มันอยากอึดแล้วเนาะช่วงนี้เนาะ
แม่น
มันหลามาเนี่ยมันก็เบิดไปนำแล้วครับช่วง
มามันสูบบ่ได้เด็กน้อยมันขี้คร้านไปได้บ่สูบ
สูบแล้วมันได้บ่ค่อยหลาย
ปีมันได้หลายว่าก่อนซ่อนเขาได้เงิน
ครับ ปีนี้มัน
ปีนี้มันเบิดไว
มันเบิดเร็วฝนบ่ ปีแล้วฝนบ่ดีปานใดปลามันอยากเบิดเร็วนะครับ ก็เหลือแต่นี่แหละเหลือแต่หวกกับไอ้ปลาดุก
เอาหยังมาพอเนาะ
หวกแบบสดแบบบีบขี้ให้แล้วก็มีเด้อพี่น้องครับพุ่นนะ
กบบ่ค่ะกบ140
เอ้า บักอือพันธุ์อิหยังเนาะนี่คือ ผิวเกลี้ยงมันแล่นเด้อ บักอือแล้ว หน่วยละ25หน่วยบักใหญ่หนึ่ง